โอ้
อันนี้ของยายหลอดเด้อค่ะ แล้วใครทั้งคุณแล้วไม่ว่าฝากมา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
เจ้าไข่ได้หน่อยนั่น
ยังคือบ่เห็น
รออยู่รออยู่
ยัง
รออยู่
ต้องยัง เรื่องที่ต่อสิ
เอา เอาถังมาให้แล้วนะพ่อใหญ่มัน เอาถังมาไว้แล้วนะ
เออ
ถัง ฮะ
เอาบ่มาเนี่ย เออ
บ่ บ่ ถังบ่พอ เห็นนั่น เห็นส่ำเก่านั่นหวะ
เออ
บ่ ไป ไปเปลี่ยนกับเขาเจ้ามาแล้วแม่นบ่
เออเปลี่ยนมาแล้ว
มาแล้ว
อยู่ที่เฮียมเด่นถังหนึ่ง
นี่จะเข่าไง
อภิวาทนาสีลิสมิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศตอนเช้า ณ สารคาม มา พระบิณฑบาตครับยามมื้อเช้า เอาบุญมาฝากท่านผู้ชม สาธุเอาเด้อครับ เอาบุญมาฝากวันนี้
แนวกินก็อยู่กับผู้ใหญ่หลอกไปตัดเอา หลอกมากก็บ่ได้ฉัน
นาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
กินนี่ให้จานเดียวให้กินเด้อ ยินบ่ กินนี่ให้จานเดียวให้กินเด้อ เพราะว่านั่นน่ะให้ให้ได้ กินบ่ได้บ่ได้เด้อ บวชได้สองศีลสามศีลแล้ว